ช่วงนี้จะพาไปรู้จักกับหนุ่มน้อยหน้ามน<ม>คนคนนีเ้เขาจะมาให้โชคให้ลาบค,บคุณผู้ชมครับเฮ้ยโอ้ยลูกเอ้ย เหมือนกุมานน้อยมาชี้เลขกุมานน้อยอ่ะลูกไก่จกระเบนด้วยเออน่ารักด่ารักน่ารักมาลอตเตอรี่ครับโออเสียงแหบกว่าเราลอตเตอรี่ครับกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยโอ้จริงๆนะถ้ามีน้องๆหนูๆมาชี้อะไอย่างเงี้ยเอาเป็นผมก็ซื้อนะใช่ไหมน่ารักอ่ะเอ็นดูเขานะครับอ่ะคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านที่ใช้ชื่อว่าใช้ชื่อเฟซบุ๊กว่า เนน้อยธนาทิพย์เขาส่งมาร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับเสื้อตลอดข่าวกับเราเพราะฉะนั้นคลิปของคุณได้รับการออกอากาศแล้วเรามอบเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยไปเลยขอให้รวยไปเลยนะจ๊ะ นอกจากซื้อลอตเตอรี่ขอให้รวยแล้วก็ได้เสื้อยืดเราก็ขอให้รวยเหมือนกันคใครอยากจะได้เสื้อยืดส,สวยๆแบบนี้นะคะก็ส่งคลิปน่ารักๆของคุณจะเป็นคลิปแบบไหนก็ได้นะคะคลิปเด็กคลิปสัตว์เลี้ยงคลิปตลกคลิปเป็นอะไรของคุณก็ได้นะคะส่งมาที่อินบ็อกซ์แฟนเพจตะลอนข่าวนะจ๊ะ